สวัสดีครับตาชัยม่วนดีครับ หูใหญ่ๆนี่ครับ เชื่อมปิดว่ามัน เชื่อมจะได้จังสิปิดได้นี่หูล้มนี่โผล่มือนี่ครับ ครับเชื่อมเขาก็ใส่ลวดใหญ่จังน้อยครับ ลวด3 มิลครับ การปรับไฟครับ ปรับไฟเชื่อมก่อน อยู่ที่ประมาณ220ครับ ครับ จะเชื่อมให้เบิ่งครับว่า มันสิสามารถปิดได้บ่หูใหญ่ขนาดนี้ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ
ตัดไฟเข้ามาไป
ครับ ไล่อีกรอบนึงครับผม นะครับแกนรอบเดียว เปลี่ยนนะครับ ครับนี่จากหูใหญ่ๆคนหนึ่งครับมันก็สามารถปิดได้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองให้เบิ่งอีกหูหนึ่งครับนี่ หูตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้ก็ล้มในปูมือคือกันครับ ครับเดี๋ยวเชื่อมให้เบิ่งอีกหูหนึ่งครับ ครับ นี่ก็แล้วแล้วล่ะครับ นี่สองปล่องสองฮูนี่ครับ ที่ใหญ่ๆ ที่ให้เบิ่งที่แรกครับ นี่เราเชื่อมปิดแล้วครับ ครับ บ่มีฮูแม้แต่น้อยเดียวครับผม ครับ มื้อนี้ก็ได้มาเชื่อม เทคนิคการเชื่อมฮูใหญ่ๆ ให้เบิ่งแหละครับ ว่าเราต้องไล่แบบใดครับ ไล่ให้มันเชื่อมให้เต็มทั้งสองด้านครับ นี่ผมก็เฮ็ดให้เบิ่งหมดแล้วครับ วิธีการคือที่แรกเราก็ใส่ลวดใหญ่จักหน่อยครับ แต่ค่อยเอาลวดน้อยนี่ไล่อีกเทื่อนึงครับ ครับ มื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ติดตามคลิปตาชัยม่วนดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อครับ เป็นกำลังใจให้ตาชัยม่วนดีครับ มื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ